ทั้งสองโรงเรียนเลยนะครับต้องขอปรบมือให้อีกทีหนึ่งก่อน
ครับปรบมือให้อีกทีครับ
ขอเสียงปรบมือค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าจะทำได้ดีกันขนาดนี้นะครับ
ครับ
งั้นเรามาเข้ากันเลยนะครับเพลงไร้จันทร์นะครับโรงเรียนนวมินทราชูทิศในเรื่องของดนตรีนะครับ ดนตรีผมว่าค่อนข้างดีนะครับในเรื่องของรูปแบบในเรื่องของการเรียบเรียงเสียงประสานอะไรอย่างนี้ก็ค่อนข้างเข้ากันได้ดีแต่ว่าข้างบนนู้นจะดังไปนิดนึงนะ
หมายถึงเบสกีตาร์
ทั้งเบสทั้งกลองรู้สึกว่า ประโคมกันค่อนข้างแรง
ค่ะ
ทั้งเสียงน้องที่เขาร้องนะครับแล้วก็เนื้อหาจากส่วนอื่นของดนตรีเนี่ย
ค่ะ
เครื่องเป่าจะ
มันเลย
ริทึมกลบหมดว่างั้นเหรอครับ
ใช่ครับมันเลยไม่ค่อยชัดเจนก็น่าเสียดายเพราะว่าน้องจริงๆแล้วน้องเขาก็เล่นดีนะครับเสียงเขาก็เล่นดีกันทุกคนในเกณฑ์โดยทั่วไปก็ ถือได้ว่าดี
โอ้ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ส่วนโรงเรียนจ่านกร้องนะครับเพลงฝันเพลงนี้ก็เรียกได้ว่า โรงเรียนจ่านกร้องนี่เขาไปตีโจทย์ว่ามันเป็นความฝันที่ดูแล้วฟังดูแล้วเราก็ให้มันแบบมันสืบสวนสอบสวนยังไง <laughs> ซึ่งมันไม่ผิดนะครับ
ค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยคือเนื่องมาจากว่าผมรู้จักเพลงนี้ตั้งแต่ผมเกิด
ค่ะ
นะครับ คือทำให้ผมรู้สึกว่ามันน่าจะนุ่มนิ่มกว่านี้หน่อย นะครับแล้วก็เย็นสบายกว่านี้หน่อย ถ้าเกิดเล่นอย่างเมื่อกี้ได้นะครับก็เล่นได้ดีที่เล่นออกมาก็เล่นได้ดีมากๆนะครับแต่ว่ามันน่าจะค่อยกว่านี้
ค่ะ อ๋อ
จุดหนึ่งที่ผมชอบพอสุดท้ายเลยคืนมาหา รักรอท่า ปราสา แสนพอไอ้คำว่าเศร้าเนี่ยโอ้โหเขา น้องเขาถ่ายทอดออกมาได้ดีมาก
ค่ะโดยรวมคือน้องเล่นดีเลยนะคะวันนี้
ใช่ครับเล่นดีพอฟังแล้วเราก็นะเขาตั้งใจจริงๆทั้งสองโรงเรียนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ถือว่าดีมากๆ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ เรื่องร้องครับอาจารย์โรจน์
ครับผมฟังเพลงที่กระต่อยร้องแล้วกระต่อยเป็นคนที่เสียงดีมากๆคนหนึ่งเลยนะครับเป็นตัวอย่างของเสียงร้องเป็นนักร้องที่มีเสียง mix ที่ค่อนข้างสวยนั่นคือจากเสียงต่ำขึ้นไปหาเสียงสูงเขาสามารถต่อกันได้โดยที่เวลาเราฟังเราจะไม่รู้สึกอึดอัดต้องขอชมว่าตรงนี้เป็นข้อดีมากๆที่นักร้องหลายๆคนน่าจะเอาเป็นแบบอย่างนะครับ แต่ที่ทำให้บทเพลงของ ไร้จันทร์ มีสีสันมากๆนั่นก็คือคอรัสครับต้องขอปรบมือให้คอรัสด้วย
โอ้โห โครัส3คนด้วยกันนะคะตอนยืนอยู่ฝั่งนู้น
นั่งฟังแล้วมันทำให้รู้สึกดีถึงแม้ว่าจะมีบางตัวโน้ตที่มันอาจจะยังไม่ค่อยแบบสวยเท่าไหร่นะฮะแต่ฟังออกมารวมๆแล้วดูดีในอายุรุ่นขนาดนี้และทำได้ขนาดนี้ ภาพรวมดูสวยมากๆเวลาดูแล้วนะครับดูแล้วมีเคลื่อนไหวกันทั้งวงเนี่ยมันทำให้ดูเพลินมากๆนะครับนักดนตรีกับคอรัสโยกกันดูสวยนะฮะรวมๆออกมาดีมากครับผม
ดีมากค่ะขอบคุณค่ะ
ของน้องหนึ่งเนี่ยนะฮะถ้าเปรียบเทียบกันแล้วระหว่างกระตอยเนี่ยคือเขาจะมีความแตกต่างกันในด้วยของเนื้อเสียงกระตอยจะออกแนวนุ่มๆนะฮะ หวานๆแต่น้องหนึ่งเนี่ยจะมีความแรงของเสียงที่ค่อนข้างมาก นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่อาจารย์ประธรบอกว่ามันเหมือนไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่กับดนตรีก็เป็นเพราะว่าความแรงของเสียงของหนูเนี่ยมันทำให้บางครั้งทั้งเพลงเนี่ย ในอารมณ์ของเพลงนี้เนี่ยมันไม่ต้องการความแรงมากขนาดนั้นเป็นคนที่มีเสียงมีพรสวรรค์ที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเพราะว่ามันมีความคมชัดของเสียงร้องอยู่ไอการที่เราร้องและแรงและดังมากเกินไปเนี่ยมันทำให้เวลาตอนคำแรกที่คำว่าฝันไปตรงเนี้ยมันเลยมีการเพี้ยนสูงไปหน่อยนึงก็เป็นเพราะว่าเราต้องการให้มันดังออกมาในการควบคุมไม่ให้คำ ทำนองของเราเนี่ยมันแรงออกมาในตรงนี้ต้องเข้าใจในเรื่องของคำว่า dynamic ความแรงที่ได้เปรียบอยู่แล้วเนี่ย ต้องเข้าใจที่จะเลือกเอามาใช้ด้วยว่าเมื่อใดก็แล้วแต่ที่ดนตรีมันมาเบาๆเรา จะขนาดไหนมันเหมือนกับน้ำที่ผสมกับน้ำมันมันเหมือนไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่เมื่อกี้นี้แต่เชื่อว่าทั้งสองทีมถ้าผ่านเข้าไปเนี่ยนะฮะ จะมีปัญหาเรื่องการใช้เสียงเรื่อง dynamic อะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวจะช่วยให้ครับ ขอบคุณมากๆครับผม
ขอบคุณค่ะครูโรจน์ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ เรื่องโชว์ครับครูเล็กครับ
คุณไม่ได้จดอะไรเลยนะ
เพลินเหรอครับ
เพลินของนวมินทราชูทิศเนี่ยนะคะ
ครับ
ชุดเชิ้ตเข้ากันได้ดีแล้วก็จริงๆแล้วดูว่าเป็นของราคาแพงแต่ครูว่าไม่ใช่หรอกก็ม้วนๆพันๆกันนะคะก็เรียกว่าเอามาสร้างสรรค์เด็กๆเอามาสร้างสรรค์กันแล้วก็คอรัสหรือว่านักดนตรีนะคะก็ดูเข้ากันและที่สำคัญนะเข้ากับฉากชิงช้าสวรรค์ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ไม่รู้ว่าตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจนะการที่เราจะทำอะไรก็ตามเราต้องดูสิ่งแวดล้อม แล้วก็เป็นยุคสมัยเดียวกันไปหมดนะคะก็จะมีบัลเล่กับสไตล์ 60 เนี่ย บางทีมีบัลเล่เยอะไปครูก็ว่าจำเป็นไหม นะคะจำเป็นไหมในฉากชิงช้าสวรรค์แล้วก็เป็นสไตล์ 60 แล้วก็มีท่าบัลเล่ซึ่งเยอะ เยอะทีเดียวแต่ก็ตอบไม่ถูกเพราะมัวแต่ดูละครเพลินนะดูโชว์เพลินนะโอ้เพลินเพลินเพลิน
อ้าวเพลิดเพลิน
มีความสุขขอบคุณมากค่ะ จ่านกร้องเนี่ยหนูชุดเนี่ย ชุดก็สวยนะลูก น่าสนใจตรงที่พันผูกไม่เหมือนกันก็นี่คือความ เหมือนที่แตกต่างซึ่งอันนี้ก็ครูก็ว่าน่าสนใจดีนะคะแต่พอไปมองข้างหลังนะดนตรีมันเหมือนงบหมดน่ะ เลยก็เอามาชุดนอนกันมาลูกก็เลยไม่แน่ใจ คือ ข้างหน้าสวยมากแต่เราต้องไม่ทิ้งข้างหลังนะลูก แล้วก็อย่างหนูที่ถือฉากเนี่ยถึงจะถือฉากซ่อนอยู่ยังไงก็ยังเห็นนะมันจะต้องมีความ อยู่ในชั้นวรรณะเดียวกัน การใช้ผ้ามาอันนี้ก็น่าสนใจแต่ว่าชุดกับผ้านี้ มันคนละ สไตล์ลูกมันคนละสไตล์มันก็เลยไม่แน่ใจอย่างผ้าอันนี้ถ้าเป็นชุดอย่างนี้น่าจะเป็นพวกชีฟองแล้วเป็นอะไรที่โก้กว่านี้เห็นความพัฒนานะจากครั้งที่แล้วเนี่ยมาครั้งนี้เนี่ยเห็นความตั้งใจเห็นความพัฒนามีความกล้าที่จะทดลองมากขึ้นคือก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะคุณเล็กค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทั้งสองโรงเรียนนะคะ ตอนนี้สูสีกันมากๆ